ดัชนีน้ำตาลต่ำหรือว่า glycemic index ก็มันก็จะดัชนีน้ำตาลต่ำพอๆกับข้าวกล้องข้าวไม่ขัดสีเลย ก็สามารถทานแทนข้าวขาวได้นะ มันก็จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในเลือดลงมา จากการที่เดิมเรากินหอมมะลิที่เป็นข้าวขาว ร่างกายย่อยแล้วก็ดูดซึมน้ำตาลได้เร็ว ลองเปรียบเทียบข้าวขาวกับข้าวกล้องมันยังแบบมีเปลือกอยู่ถูกไหมคะ มีไฟเบอร์เส้นใยไฟเบอร์อยู่ พอเรากินเข้าไปอ่ะร่างกายมันจะใช้ระยะเวลาในการย่อยข้าวที่มันมีไฟเบอร์หุ้มอยู่มีเปลือกอยู่อะค่ะ ใช้เวลานานกว่า เพราะฉะนั้นร่างกายมันก็จะค่อยๆ ดูดซึมน้ำตาลในเลือดน่ะได้อย่างช้าๆนะคะพอย่อยมันก็น้ำตาลในเลือดเราก็จะขึ้นอย่างช้าๆ เวลาที่เรากินพวกข้าวกล้องหรือข้าวไม่ขัดสีกข43มันก็มีดัชนีน้ำตาลต่ำเหมือนกัน ก็หมายความว่าเรากินแล้วร่างกายจะย่อยและดูดซึมช้าๆนะคะ ไม่เร็วเหมือนกับข้าวขาว เพราะฉะนั้นการกินอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำอย่างเช่นพวกกลุ่มข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำเหล่านี้ก็จะช่วยให้ชะลอการดูดซึมน้ำตาล